ต้าวหยองยุคคนเดชและกะท็อปนรากรใส่เสียงแล้วใส่เสียงแล้วเป็นเพลงอย่างน้อหนุ่มจิระพี่สอนน้องพี่สอนน้องพี่น้องเอ๋ยผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเลยจากต้าวหยองยุคคนเดชหรือว่า ต้าวหยองระเบียบร่วมถึงท็อปนรากรจากทางระเบียบนี่ให้เมืองภาพก่อนเลยพี่น้องครับผมให้ดูภาพก่อนเลยเดี๋ยวหนุ่มจิระจะเล่าข่าวให้ฟังว่าข่าวนี้คืออะไรยังไง เห็นบอมีอาจารย์สวัสดิ์สารคามมีคุณพอทวีชัยของเฮามีต้าวหยองด้วยแล้วก็มี บ่าวท็อปนรากรนะฮะนี่ถือว่าอยู่ในของอาร์ตของท็อปไลน์พี่น้องครับผม เอาให้เมืองบรรยากาศต่อ ฟืบดีเลยนะครับผมนี่ อาจารย์สวัสดิ์นี่ก็ควบคุมเองเลยพี่น้องครับทั้งการร้องการใส่เสียงบ่ว่าสิเป็นทั้งต้าวหยองเองหรือว่าสิเป็นทาง ท็อปนรากรเองนะฮะท็อปนี่ไม่มีปัญหาเรื่องการร้องแต่ว่าต้าวหยองนี่ก็ต้องซอยกันในจักหน่อยนะฮะนี่ ครูพี่ครูน้องนะฮะพี่สอนน้องว่าสันตัว อ้าวเห็นบอต้าวหยองใส่เสียงแล้วขอของอัดเรียบร้อยแล้วมาบัดที่นี่เรื่องราวเป็นแบบใดล่ะหนุ่มเจระท็อปไลน์ของเขาคือได้เอาต้าวหยองยุคนเดชจากระเบียบวาทศิลป์แล้วก็ท็อปนรากรจากทางระเบียบวาทศิลป์มาเหตุผลงานเพลงใหม่ไม่ซิงเกิลใหม่พี่น้องครับผมคราวนี้หนุ่มเจระขอเพิ่มเติมข้อมูลจากเพจ ข่าวลูกทุ่งนะฮะ ข่าวลูกทุ่งเพิ่นว่าจังสี่พี่น้องครับผม ซุ่มใส่เสียงเรียบร้อยแล้วสำหรับท็อปนรากรต้าวหยองยุคนเดชสองหมอลำฮอตแห่งระเบียบวาทศิลป์ ร้อง featuring กันเป็นผลงานเพลงแรกนั่นก็คือผลงานเพลงที่มีชื่อว่า พี่สอนน้องคุณพอทวีชัยของเฮานะฮะเป็นคนจัดให้จัดใหญ่หลักจัดเต็มที่สำคัญเข้าห้องอัดดูแลเองควบคุมเองเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับผลงานเพลงพี่สอนน้องนะฮะจากปลายปากกาของอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีแนวเพลงออกแนวแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักสดใสระหว่างเต้าพี่และเต้าน้องจังหวะแบบสนุกเร้าใจแบบโจโจเข้ากับช่วงเทศกาลปีใหม่พี่น้องครับปล่อยแท้แน่นอนก่อนปีใหม่ได้ม่วนกันแน่นอนนะฮะเพิ่นว่าจังสั่นนะครับผมสำหรับการใส่เสียงของสองคนนี่เป็นแบบใดแบบที่นี่เนาะเพิ่นว่าจังสิต่อพี่น้องครับด้วยความที่แนวเพลงเป็นแบบว่าแนวกุ๊กกิ๊กจังหวะแบบน่ารักแบบโจโจนะฮะพี่สอนน้องแบบนี้อาจารย์สัญลักษณ์บอกว่าผลงานเพลงนี้ไม่ได้ยากปานใดดอก สำหรับท็อปนรากรเนี่ยก็คือเป็นนักร้องอยู่แล้วร้องเพลงอยู่แล้วก็คือร้องเพลงได้แบบสบายแบบง่ายๆแต่ว่าอาจจะมีการแต่งเติมเพิ่มเติมในจังหน่อย ส่วน ต้าวหยองนี่อาจจะร้องเพลงบ่ค่อยแข็งแรงถนัดการเต้นหลายกว่านะฮะแต่ว่าทั้งสองคนนี่พี่น้องครับพอใส่เสียงแล้วก็สามารถร่วมกันผสมกันเป็นหนึ่งเดียวจนเป็นผลงานเพลงพี่สอนน้องได้โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอยากรู้ว่าพอปล่อยผลงานเพลงนี้ออกมาแล้วสิเป็นในรูปแบบใดนะครับใครที่อยากดูผลงานเพลงพี่สอนน้องจากต้าวหยองยุคคนเดชและท็อปนรากรจากทางระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องครับรอติดตามเลยที่ Topline Music Official นะครับผมฝากแน่กันแล้วกันเนาะฝาก FC ของทางระเบียบวาทศิลป์ FC ของต้าวหยอง FC ของท็อปนรากรรวมถึง FC ของท็อปไลน์พอปล่อยผลงานเพลงนี้แล้วซอยดันเลยพี่น้องครับ1วัน1ล้านวิว1ในมาแรงด้วยกันแล้วกันนะฮะสำหรับผลงานเพลงพี่สอนน้องจากปลายปากกาของอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีและผู้ควบคุมนะฮะนั่นก็คือ เป็นพ่อ คุณพ่อทวีชัยแล้วก็คุณพ่อเอ๊ะด้วยนะครับผมเอานี่แหละพี่น้องครับเรื่องเล่าต่างๆที่หนุ่มจิระเอามาเว้าสู่กันฟังในมือนี้และเป็นข่าวที่หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอนะครับผมปล่อยเพลงแล้วอย่าลืมบอกต่อแชร์ต่อด้วยพี่น้องเด้อสำหรับผลงานเพลงพี่สอนน้องนะครับผม